ครับบรรยากาศ เหมือนฝนจะมาเลยครับนานา นี่ครับหมายเรา วันนี้หมายสวยครับ แต่เหมือนน้ำจะไหล เหมือนไหลแรงนะครับนานา ก็เตรียมที่วางเบ็ดแล้วครับ นี่ครับคลองสุขุมวิทก็มาจอดรถได้เลยครับ ขยะเยอะครับ เดี๋ยว ต้องเคลียร์ให้แล้วครับผม เดี๋ยว โยนเบ็ดสักชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บขยะให้ครับนานา ให้ดูบรรยากาศ รอบๆครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับรถเสียงดังหน่อยครับ ก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ครับคลองสุขุมวิทครับผม นี่ก็เวลาประมาณ 8:30แล้วครับ ก็ มีนานานักตกปลานั่งตลอด ชายคลองนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ นี่นะครับเหยื่อเราวันนี้ ง่ายๆครับ ไม่มีเวลาหมักเหยื่อเอาสำเร็จรูปเลย เหยื่อผลไม้รวมครับ กะลำ อันนี้ก็เป็นเหยื่อที่เหลือจาก อาทิตย์ที่แล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับนะไม่รู้จะมีตัวให้เราเห็นไหมวันนี้ วันนี้เอาเบ็ดมา4 คันครับ เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ตีลงไปแล้วชุดแรกครับนะ ตีไปโน่น เอ็นวิ่งมานี่เลยครับน้ำไหลแรง ถือว่าไหลแรงมากเลยครับนี่เอ็นมานี่แล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับนะ หมายแรกครับ ตัวแรกครับนะ ผ่านไปประมาณ20 นาทีครับ ปลากินห่างมากเลยครับผม โอ้โห ตะเพียนครับนะ แต้มสองมาแล้วครับผมตะเพียนใหญ่ ไซส์สวยๆเลยครับเนี่ย ผักตบชวาเริ่มลอยมาแล้วครับนะ น้ำไหลค่อนข้างแรงอยู่ครับ คางดำครับ ตัวเล็กนิดเดียว ดึงเบ็ดแรงมากเลยนะ 3 นิ้วครับ
เมืองเก่าแล้ว โอ้เขาเอาแบบรุด กระชากอะไรแรงเหมือนนะ
ตะเพียนหลุดครับนะ
โอ้ตะเพียนใหญ่ หัวแล้ว นี่
ผักตบอย่างงี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วมีแต่
ทางนี้
ตะเพียนมาแล้วครับนั่นนะ
ตะเพียน
สายสวยๆครับ
ร้อย
คางดำใหญ่
พ่อกุ๊กไม่ใช่พ่อกุ๊กได้แต่ตัวเล็ก
คางดำสายใหญ่มาอีกตัวแล้วครับ4 นิ้วครับนั่นนะ ฝูงไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ยฝูงคางดำก็เนี่ย
ทางนำมา โอ้ ไอเพียน
ออกมาแล้วเป้าหมายของเรา
ได้ต้นแต่ก็สองตัว
ตะเพียนสายสวยครับมาอีกแล้วนั่นนะ
แม่เพียน โอ้อย่ามาปาดกันไหมล่ะมันเหนียวแหม อย่าลูก
โอ้จะ พ่อกุ๊กจะเอาเบ็ดตกน้ำมาโนนะ
โอ้
โอ้ยถือหัว
ตะเพียนใหญ่
ไอ้ความ
โอ้
พ่อกุ๊ก
หลุดไปแล้วครับตะเพียนใหญ่
เขานี่แล้ว
ใหญ่นั่นน่ะไม่ไปจ่ายเขาก็ไม่ให้แล้ว หาที่ไม่เขาไม่เก็บไปก็ คุยกับเขาผ่อนเขา ก็ไม่ไป โอ้ ใหญ่ไหม ใหญ่ ใหญ่มากมีมือข้าพ่อนั่ง
คางดำสายทอด
ถ้าพี่เป็นยายเพชรนะ พี่ไม่ไปไม่ส่งบอกแม่
ข้างดำเริ่มใหญ่แล้ว แต่ก่อนข้างดำมีแต่ตัวน้อยๆ2 นิ้ว3 นิ้ว บวมดีขนาดบวมเยื่ออยู่ไทย ใหญ่
นู่นพอใจแล้วมันเลยดู
โอ้โหปากว่าจะ
เนี่ย
สรุปใครจะได้
เก็บ พ่อติดแต่ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ เออปลาถุงอ่ะพ่อติดแต่ปลาถุงนั่นน่ะ
หนึ่งแต้มครับ
มันจะเอาที่เรื่องของเขา
เอาครับน้าๆเดี๋ยวคงต้องขอตัวกลับก่อนแล้วครับผม
เขาหลายกว่า
นี่ก็ เกือบบ่ายโมงแล้วครับ เที่ยง50แล้วครับ ก็
เอามาแล้ว
เดี๋ยวมาดูผลงานครับตั้งแต่ 9:30
ถ้าคุณไปออก ของไอ้เนี่ยมันสิเบิ่ง
ปลาเข้าหางมากครับวันนี้
มันกด ใส่งานแต่งได้ใส่ก็ได้
ปลาก็ไซส์พอทอดอยู่ครับ3 นิ้ว4 นิ้ว เดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวน้าๆก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวไว้หมายไหนค่อยติดตามกันต่อไปครับน้าๆครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ